ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ประวัติการสร้างเหรียญรุ่นสุดท้าย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนั้น เริ่มต้นที่มูลนิธิสุขสารานุเคราะห์ จังหวัดนครปฐม ได้มาทำพิธีล้างป่าช้าที่วัดดอนยายหอม ราวปลายปีพุทธศักราช 2517 และได้ถือโอกาสขออนุญาตจัดสร้างพระของท่านสักรุ่น ทั้งนี้เพื่อจะหาทุนไว้ใช้ในการดำเนินงานของมูลนิธินั่นเอง หลวงพ่อเงินท่านได้ฟังแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ของประชาชน จึงอนุญาตไป โดยได้กำชับให้ใส่คำว่ารุ่นสุดท้ายไว้ในเหรียญด้วย ซึ่งนำความแปลกใจให้ทุกคน เพราะตอนนั้นท่านยังดูแข็งแรงอยู่มากทีเดียว หลายๆคนเชื่อว่าท่านรู้สังขารของตนเอง จึงกำชับให้ใส่คำว่ารุ่นสุดท้ายลงไป เพราะพอปลุกเสกเหรียญรุ่นสุดท้ายเสร็จไม่นาน หลวงพ่อเงินท่านก็ล้มป่วยลง นอกจากนี้หลวงพ่อเงินท่านยังพูดกับลูกศิษย์อีกด้วยว่า รุ่นสุดท้ายแล้วต้องทำให้ดีหน่อย เหรียญรุ่นนี้มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้าน เมตตาค้าขาย เมตตามหานิยม มหาอุด อยู่ยงคงกระพันชาตรี นิรันตราย แคล้วคลาดปลอดภัย จำนวนการจัดสร้างว่ากันว่าทุกบล็อกทุกพิมพ์มีจำนวนรวม 84,000 เหรียญ โดยมี 4 ชนิดเนื้อโลหะ ได้แก่ 1. เนื้อทองคำ 2. เนื้อเงิน 3. เนื้อนวโลหะ 4. เนื้อทองแดง และมี 2 พิมพ์คือ พิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ โดยในส่วนพิมพ์ใหญ่นั้นให้เช่าบูชาดังนี้ 1. เนื้อทองคำ 3,000 บาท 2. เนื้อเงิน 150 บาท 3. เนื้อนวโลหะ 50 บาท 4. เนื้อทองแดง 30 บาท รายได้ทั้งหมดได้ยกให้มูลนิธิ เพราะท่านไม่สะสมเงิน ตอนที่หลวงพ่อเงินมรณภาพ มีเงินติดวัดอยู่แค่ 700 บาทเท่านั้น หลวงพ่อเงินท่านมรณภาพในวันที่ 13 มกราคม ปีพุทธศักราช 2520 พระราชธรรมาภรณ์ หลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโน วัดดอนยายหอม ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เกิดเมื่อวันอังคารที่ 16 กันยายน ปีพุทธศักราช 2433 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ท่านเป็นทั้งพระนักพัฒนา พระปฏิบัติ มีเมตตาธรรมต่อประชาชนทั่วไป และหลวงพ่อเงินท่านยังเคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างมาก ท่านเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ งดงาม น่าเคารพเลื่อมใส สักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ในสมัยก่อน งานพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องเกือบทุกครั้งจะต้องมีรายชื่อของหลวงพ่อเงินร่วมพิธีพุทธาภิเษกด้วย วัตถุมงคลหรือพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก พุทธคุณสูงทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย และเปี่ยมไปด้วยเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่ง พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงิน จึงถือเป็นของดีที่ควรสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่